ญ้อนคำว่าฮักมันกินบ่ได้ น้องเลยถิ้มอ้ายไปมีคนใหม่ เจ้ามาสร้างใจร้าย ถิ้มอ้ายลงคอ
ฝันเอาไว้สูง หัวใจมันต้องเข้มแข็ง แบกเอาแฮงกายเข้าไปแข่งขัน
ถ้าลิ้นจะมาชี้แจงนะคะ คลิปที่ลิ้นจะลงตอนนี้นะคะ มันเป็นคลิปของเมื่อวานนี่ ซึ่งมีน้องติ๊กนพรัตน์กับน้องใสเขามาหา แล้วลิ้นนั่นบ่รู้ว่าลิ้นสิเว้าจั่งใด ลิ้นรู้สึกตื่นเต้นนะคะ อืม คือน้องที่เขาเป็นนักร้องเขาเข้ามาหา แวะมาหาแล้วก็ลิ้นจะต้องสัมภาษณ์ ลิ้นบ่รู้จะคุยแบบใดค่ะ <laughs> ในคลิปมันเลยตะกุกตะกักเว้ามั่วไปเบิดจั่งใดกะ น้องสองคนนี้มีพรสวรรค์ค่ะ ลิ้นฝากเบิ่งคลิปแหน่เด้อค่ะเด้อ
สวัสดีค่ะ ช่องเมียเสี่ยปุ๊ จ๊วดเดอะซีรี่ย์โอ้โหผู้บ่าวมาจากทางใดเนาะนี่อ้าวแต่มาจากทางไหนคะคะ
มาจากอำเภอเมืองครับผม สวัสดีครับ
มาจากอำเภอเมือง
<laughs> แม่นครับ
ซื้อหยังคะซื้อหยังคะ
ชื่อไสครับ
ใส
ชื่อในโซเชียลก็เป็นบ่าวบ้านกระโสบแล้วกันนะครับผม
บ่าวบ่าวหยังก็
บ่าวบ้านกระโสบครับผม
บ่าวบ่าวบ้านกระโศก
ครับ
มามากับไผมื้อเนี่ยคือได้เข้ามาถือกหม่องนี่
มื้อนี้มากับติ๊กนพรัตน์ครับผม
อ่าสวัสดีค่ะ
ไม่ต้องคำจ้ะ
สวัสดีครับ
น้องติ๊กนพรัตน์ น้องซ้ายสาธิตจำได้อยู่บ่คะนี่ละปีที่แล้วลิ้นทายอยู่แล้วคลิปนั้นมีคนดูสองแสนกว่านะน้องติ๊กนพรัตน์เพราะว่าตอนนั้นลิ้นน่ะบ่รู้ว่าเราประกวดไมค์ทองคำแปดกะ
แต่ว่าปีนี้น้องเขาอั่นประกวดไมค์ทองคำเก้าเด้อค่ะเด้อ
เห็นแล้ว
ประกวดไมค์ทองคำเก้าค่ะปีเนี้ย
ตอนนี้ติดรอบหกสิบคนสุดท้ายครับผม
โอ้โหเป็นตัวแทนจังหวัดอุบลเลยบ่เนี่ยอุบลผ่านจะค้นนะตอนเนี้ย
ยังไม่รู้ครับ
เออบ่รู้คือกันเนาะ
ยัง แม่นครับ
แต่ว่ามือวังสามสี่มื้อเนาะค่ะน้องเขาบอกว่าลิ้นเห็นในเฟซอยู่ว่าไมค์ทองคำจะเข้ามาถ่ายแต่ลิ้นตอนแรกลิ้นมาสิไปเด้ติดงานพี่ติดงานช่วงนี้เดินสายนะคะน้องติ๊กนพรัตน์พาพาผู้บ่าวใส่ก็พาผู้บ่าวใส่มาบ่นี่
แม่นครับผม
เอามาแต่ใส่อีก <laughs>
มาแต่ไสอีก
เมื่อกี้อันน้องเขาทักมาแล้วล่ะว่ามาเล่นทงนาไอ้จอนนี่วันนี้ลิ้นก็ว่าเอิ่มถ้านั่นก็แวะเข้ามาข้างในก็ได้เพราะว่านายห่างยังตอกอยู่อยู่เขามาเล่นน้ำเล้าก็ได้แต่เมื่อกี้ก็แวะไปหาไอ้สาธิตอยู่เนาะ
แม่นครับผม
ครับไปอยู่ครับผม
ไอ้สาธิตเป็นยังไงเนี่ย
ผมป่วยครับผม
<laughs>
ป่วย
อาจจะบ่สบายครับผม
ไอ้สาธิตบ่สบายด้วยค่ะอากาศเปลี่ยนแปลงนะคะบางมื้อก็นอนดึกเนาะ
อืม
อันแนะนำดูหมูนี่คือพกอีหยังมาแน่นี่
กีตาร์ครับผม
พกกีตาร์มาพร้อมเสียงเราเป็นแผบสงสัยโอ้นักร้องอีกวะนี่ฮะแม่นบ่คะ
เล่น เล่น
เฮ็ดเพลงอยู่ครับผม
เฮ็ดเพลงอยู่
ครับ
อื
ก็แต่งเพลงเฮ็ดเล่นเล่นไปนี่ล่ะครับผม
ม อ๋อ
ครับ
คนบ้านเดียวกันบ่กับน้องติ๊ก หรือว่ารู้จักกันซื่อ
คนละบ้านครับผม แต่ว่ามา มารู้จักกันนะครับ
ๆอ๋อ
อยากเฮ็ดซิงเกิลอยากเฮ็ดหยังก็มาพ้อน้องเพิ่นนะครับ
อ๋อเป็นเป็น
ก็เลยพากันร่วมมือกันเฮ็ดครับผม
เป็นคนอุบลนี่บ่
ครับ แม่นครับ บ้านเกิดอยู่อุบลเลยครับ
อ๋อ บ้านเกิดอยู่อุบล แต่ได้ ได้รู้จักกันกับน้องติ๊กเนาะ
ครับ
คนละบุคลิกเลยบาดนี้ เจ้า เจ้าเล่นเพลงอิหยังเนี่ย ติ๊กนี่ที่เล่นเป็นเพลงหยังคะส่วนมากอะ ร้องเล่นเป็นเพลงแบบใด
ส่วนมากผมสิ สิรำครับ ถนัดรำ
เป็น ค่ะ
แต่ว่าคันไปรายการก็สิเอาเพลง เพลงไอ้ลูกทุ่งอินดี้ครับผม
ลูกทุ่งอินดี้
แม่นครับ
อืม แล้วบัดนี้ไมค์ทองคำเก้านี่เราสิได้เข้าไปอีกมื้อใดบัดนี้ วันไหน
วันที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ภายในสามมื้อนี้ครับ
เมษายนเนาะค่ะเนาะ
แต่แม่นครับ แต่ไม่รู้ว่าวันไหนครับ เพิ่นสินัดอีกทีหนึ่งครับผม
อืม แล้วเพลงเราต้องเตรียมไปจักเพลงเนี่ย
เพลงเตรียมไปสี่เพลงครับผม
เตรียมไปสี่เพลง
ครับผม
อืม แล้ว แล้วหมู่ล่ะ น้องใสล่ะคะ ได้ไปประกวดนำเพิ่นอยู่บ่
ผม ประกวดอยู่ครับแต่ว่า
ประกวดอยู่ไส
บ่ผ่านครับผม ไมค์เก้าคือกันครับ ไปพร้อมกัน
อ๋อ ไปพ้อกันอยู่นั่น บ่เป็นหยังเพิ่นให้ประกวดเรื่อยๆหั้นล่ะ
ครับผม ปีหน้าเอาใหม่ครับ
บางบาง อ่า ปีหน้าเอาใหม่ อันนี้ปีแรกบ่ที่เราไป
ปีที่สองครับผมไปไมค์แปดนำครับ
ปีที่สอง ไปไมค์แปด แล้ว แล้ว แล้วติ๊กอะไปไมค์ใดถึงได้ติดเลยอะ ติดเลยบ่หรือว่าไมค์ที่สองที่สามหรือจั่งใด ไปจักปี
ปีแรกนี่ไปไมค์แปดครับ ไปไมค์แปดนี่ คือผ่านเข้ารอบหกสิบคนแต่ว่าติด
อืม
ติด ติดบวชครับ
ติดงานบวช
บวชเข้าพรรษา สี่เดือนกว่าก็เลยสละสิทธิ์ไป ปี
อ๋อ
ปีนี้ไมค์ทองคำเก้าครับ ก็เลยมาแก้มือ
อือฮึ
มาอยากทำตามฝันของเจ้าของครับ ให้มันถึงที่สุด แล้วก็ได้ยินข่าวดีมาผมก็ดีใจครับผมว่าผมเข้ารอบหกสิบคนสุดท้าย
อืม
ในไมค์ทองคำเก้านะครับผม
อั่น ไมค์ทองคำใดนี่เจ้า
ผมบ่ครับ
แม่น
บ่มีไม้ทองคำมีแต่สากครับ
<laughs> มีไมค์ประจำตัวเด้อค่ะเด้ออยู่อันนั้น
เออ
อันนี้ล่ะ อยู่กกแต้สตูดิโอนะคะ
โลแต่ตัวนี้บ่ต้องไม้ครับมีแต่สากตำบักทั่ว
<laughs> ไม่ บ่ บ่ บ่ได้ไปประกวด เพราะว่าเป็นนายห้างอยู่แล้วนะคะเนาะ นายห้างยังต๊อกเนาะ อ่า ค่ะ เมื่อกี้ลิ้นก็บอกว่าให้มาหาไอ้ยังต๊อกเลยล่ะ มาดูแลทีมงานแหน่ เอาบัดนี้เขาต้องมาโชว์เพลงเนี่ย
เอ้า
ใคร
โชว์เพลงก็ได้ครับผม
ส่วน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 น้องใสนี่เป็นเพลงแนวใดคะที่ร้องที่อหย่างเนี่ย
แนวเพลงลูกทุ่งครับผม
เอ้า ผมยาวแบบนี้ลูกทุ่งแม่นบ่
ครับผม
บ่ได้ ล็อกลงลงลงล็อกล็อกแม่นบ่นี่
เพื่อชีวิตก็ได้เป็นบางเพลง
อ๋อ
ฝันเอาไว้สูง หัวใจมันต้องเข้มแข็ง แบกเอาแฮงกายเข้าไป แข่งขัน สวรรค์บ่ได้สรรสร้าง ทางไปบ่ง่ายปานนั้น มีอุปสรรคนับพันที่ต้องเผชิญ บทชีวิต ทางเดินขาดเขินทุกอย่าง สิ้นหนทาง อ้างว้างเหน็บหนาวเหลือเกิน ฝ่าลมฝนที่แสนสิเหี้ยมโหด ทุกบททุกตอนที่ก้าวเดิน ลำบากยากเย็นเหลือเกินน้อทางสิไป อดเอาแน่เด้อหัวใจเหลืออีกบ่ไกลละเด้อความฝัน กัดแข้วสู้ไปนำกัน ฮู้อยู่ทางนั้นมันบ่ได้ง่าย พ่อแม่ยังท่ายังรอฮู้อยู่ตัวน้อยเจ้าตั้งใจ มื้อนี้ก็ฮอดเส้นชัย อดเอาแน่เด้อหัวใจเหลืออีกบ่ไกลละเด้อความฝัน กัดแข้วสู้ไปนำกัน ฮู้อยู่ทางนั้นมันบ่ได้ง่าย พ่อแม่ยังท่ายังรอฮู้อยู่ตัวน้อยเจ้าตั้งใจ มื้อนี้ก็ฮอดเส้นชัย โอ้ สมดังตั้งใจก็คงสิดี
โอ้ย ม่วน ๆ ๆ ๆ ค่ะ ม่วน ๆอา
ขอบคุณครับ
ปรบมือให้แหน่ อันนี้เพลงแต่งเองเนาะ
ครับผม ชื่อเพลงว่าเหลืออีกบ่ไกลครับผม
เออ
แต่งจากความรู้สึกผมเลย จากชีวิตจริงเลยนะครับผม
อืม เนาะค่ะ น้อง ๆ เขามีความฝันเนาะ
รินเว้าบ่ออกอึ้ง
อ้าว
เพลงแบบมีความหมายอะค่ะ
ม่วน
มัน
ม่วนอยู่อลินฟังกับยังต๊อกนี่ก็ม่วนบ่คะ
สิร้องไห้
อืม ม่วนนะคะเนาะ
น้องเขาร้องเพลงม่วนครับ แล้วก็อั่น
อือ
คีย์ดนตรีหยังเขาก็ได้เบิดทุกอย่าง เทิงเขียนเอง
แม่น
เทิงแต่งเอง เทิงร้องเอง ผมถือว่าโอเคครับ
เออ เลาก็มี มีพรสวรรค์เนาะค่ะเนาะ
เอ่อเขามีพรสวรรค์พอตัวมา
อืม
ถ้าเปรียบเทียบกับผมแล้วผมไกลเขาอีหลี เอาเรื่องจริง
เออ เอฟ ซี ฟังแล้วว่าเป็นจั่งใดแหน่คะ จั่งใดแหน่ ลิ้น คือ คือเดี๋ยวพี่จะอธิบายให้ฟังเด้อ อั่น กกแต้สตูดิโอนี่ พี่ก็กะว่าสิเฮ็ดเล่นเล่นม่วนม่วน บ่ บ่ได้ทุนหนาปานใด แต่ว่าก็สิฟัง เอฟ ซี เบิ่ง
ก็ต้อง เอฟ ซี ให้เป็นผู้ตัดสิน
เนาะ เอฟ ซี ตัดสินเบิ่ง เพราะว่า
อ่า
ลิ้นน่ะ พี่อะไม่บอกตรงๆ พี่ก็ไม่ได้รับนักร้องอะนะคะ เพราะว่าแต่ว่ากะ กะสิคิดพิจารณาเบิ่งว่าจั่งใดแบบใด หรือว่าในทงในทุนที่เพิ่นเห็น เพิ่นสิว่าจั่งใดเนาะ เพราะว่าค่ายกกแต้ตอนเนี้ยมีนายทุนเพิ่นเข้ามาดูแลให้นำอะค่ะ สำหรับลำพังตัวพี่กับไอ้ปุ๊นี่ก็ว่าสิเฮ็ดกันเล่นๆม่วนๆ แต่ว่าพี่ฟังแล้วน้องเขาอะเสียงดี เสียงดีมีพรสวรรค์นะคะ
แม่นครับ
หลายหลาย
จ้ะ
มีพรสวรรค์ทุกคน
เพลงอิหยังก็เป็นที่ถามเด้อ เพราะว่าอย่างลิ้นเนี่ยเป็นคนความจำไม่ดีแล้วบางครั้งเป็นเฒ่าแล้วบ่จั่งใดคือเพลง
เพลง ชื่อเพลงเหลืออีกบ่ไกลครับผม
เหลืออีกบ่ไกลนะคะ
เหลืออีกบ่ไกลง่ายๆเลย
เหลืออีกบ่ไกล แบบว่า
น้องใสนะคะ
ฟีลแบบว่าเราสร้างฝันมาได้จั่งใดล่ะ
อืม
ย่างมาไกลแล้ว แล้วมันเบิดแรงนะครับ
อืม
อืมแม่น
แล้วเราพยายามปลอบใจเจ้าของว่าเหลืออีกบ่ไกล
อืม
ทั้งทั้งที่มันอีกยังไกลนะครับ
แล้วทีนี้ก็มาถึงน้องติ๊ก อ่ะน้องติ๊กจะมาโชว์ไหม มี มีแต่งเพลงอะไรยังไงไหม
เพลงเจ้าก็ได้เจ็บหลาย
เออเพลงอ่ะ
เออ
ครับ เจ็บหลาย
เพลงหยัง เพลงหยัง
เจ็บหลาย
เจ็บหลายนี่
เจ็บหลายครับ
ไผแต่งเป็นเพลงของไผคะ
ติ๊ก นพรัตน์แต่งครับ
แต่งเองบ่
ครับผม
ครับผมเป็นคนเฮ็ดดนตรีให้ เฮ็ดซาวด์
โอ้ยจังซั่นก็โชว์เพลงเจ้าของมาเลย เรามีของดีเราต้องโชว์นะคะ
อย่าปิดบังไว้
อ่ะ อ่ะลองเบิ่งนะคะ
โอเคครับ มันบ่เกิดประโยชน์
อ่ะน้องติ๊กนะคะ
ญ้อนคำว่าฮักมันกินบ่ได้ น้องเลยถิ้มอ้ายไปมีคนใหม่ เจ้ามาสร้างใจร้าย ถิ้มอ้ายลงคอ นี่บ่คำว่าฮักกัน เจ้าลืมคำมั่นสัญญาแล้วบ่ พ้อบักหน้าหล่อน้องเลยมาถิ้มอ้าย บาดแผลหัวใจ มีโรงบาลใดรักษาได้แน่ มีแต่ยาแก้แพ้ แล้วแผลสิหายจั่งใด โอ้ ก้มหน้าร้องไห้ย่างจากกันไป ให้เขาฮักกัน บอกลาสัมพันธ์ ถึงฮักกันมันจบลงแล้ว สิบ่ไปขวางทางเจ้า ให้น้องกับเขาฮักกันหลายๆ อย่าเปิดจะนาย คือจั่งกับอ้ายคนนี้ บาดแผลหัวใจ มีโรงบาลใดรักษาได้แน่ มีแต่ยาแก้แพ้ แล้วแผลสิหายจั่งใด โอ้ ก้มหน้าร้องไห้ย่างจากกันไป ให้เขาฮักกัน บอกลาสัมพันธ์ที่เคยฮักกัน มันจบลงแล้ว สิบ่ไปขวางทางเจ้า ให้น้องกับเขาฮักกันหลายๆ อย่าเปิดจะนาย คือจั่งกับอ้ายคนนี้ อย่าเปิดจะนาย คือจั่ง กับอ้ายคนนี้
อืมนั่นก็ม่วนอี
โอ้ยเศร้าห้องเพราะกูสิให้เว้ยเว้ย
กโอ้สุดยอด
นายสร้าง
โอ้ยนายสร้างสิไห้แล้วไอ้ยังตอกอึ้งเลยเมื่อกี้นี่เห็นน้องติ๊กเสียงดีมีพลังเนาะค่ะเนาะคือเก่าคือเก่าเหมือนมื้อนั่นที่ลิ้นเวิงน่ะนะแบบว่าน้องร้องออกมาแล้วก็รู้สึกว่าพลังมันพุ่งออกมาเลยนะ <laughs> เสียงแล้วดีแต่งเองเนาะ
เสียงเต็มมาเต็มเบิด แต่งเองจัง
แต่งเองครับ
ชื่อเพลงอีกรอบนึง
เจ็บหลาย
เจ็บหลายครับผม
เจ็บหลายเจ้าเจ็บอยู่บ่
บ่เจ็บหรอกครับน้ำตาสิสิไหล
ฟังแล้วเป็นยังไงมั่ง
โอ้สุดยอดครับเพลงอ่าเนื้อหาสาระนี่โอเคคือว่าเออบ่งบอกถึงตัวไอ้คำว่าเป็นพระเอกซะเออก็คือเราเป็นคนแพ้หรือเจ็บก็คือเราคือเก่า
อืม อืม
อืม
อืมอืมเนาะค่ะน้องติ๊กเอามาให้กำลังใจน้องเด้อค่ะเด้อนี่คือความสามารถของอ่าคนอุบลราชธานีนะคะเสียงก็ดีแต่งเพลงก็เก่ง เอฟ ซี ว่าจั่งใดที่จริงน้องน้องติ๊กนี่เลาร้องเพลงใดก็ได้เด้แนวหมอลอกหมอลำนี่ก็ได้เอ้าเอาหมอลำให้ เอฟ ซี ฟังอีกจักรอบนึงเพราะว่ารอบนั้นว่าเจ็บคอเด้เนาะที่มาหาพี่รอบนั้นเนาะที่มาหาไอ้สาธิตรอบนั้นว่าเจ็บคอเอารอบนี้เบิ่งอีกจักรอบนึง
แม่น
เพลงกุหลาบแดง
เอาลำที่ถนัด
เราเล่นก็ได้
อ่า
กุหลาบแดง กำลังอา กำลังบาน ที่อ้ายส่ง ลามอบให้แม่ชมยง ดำรงความรักไว้ อย่าเลยล้างบัดทาเจ้า ลาเพ ขอฝากให้เจ้า พี่ ขอฝากให้เจ้า ต่างเมื่อ บัดยำเกล เมื่ออะไร ให้นางหอน ให้ส่งคืน อย่ารอ
ต่อต่อจากเมื่อกี้นะคะ พอดีโทรศัพท์เจลินมีปัญหาอันสามร้อยยี่สิบวิดีโอ <laughs> บ่ได้ลบออกจากเครื่อง <laughs> อ่าเมื่อกี้นี่ท่อนอันนั้นไปแล้วต่อท่อนนี้ค่ะ ต่อท่อนนี้มา
อ่าโอเคครับผม
อ่า
สิบสี่กุมภาวันวาเลนไทน์ของขวัญจากใจฉันมอบแด่เธอ ฝากใจดวงนี้ที่มัน ละเมอ คิดถึงเธอไม่มีวันลืมกุหลาบสีแดงที่มอบแด่คุณ เพื่อเป็นไออุ่นเมื่อยามคุณเหงา ฝากใจดวงนี้หัวใจ เบาๆเมื่อยามคุณเศร้ามันคงผ่อนคลาย
ฟ้อนฟ้อน
ใกล้วันที่สิบสี่กุมภานางจำได้เจอชายก็ถือดอกไม้มาให้ซื้อหยังคิดเบิ่งครั้งเฮานั่งคุยกันเคยเอาหวนนุนตักนั่งพิงอิงลากนางจำได้หรือว่าเดิมแนวนอสาธุเด้อคือพอวันนี้แน่ใครหัวใจที่มอบให้นางกุหลาบสีแดงวันตะกวาเลนไทน์ดวงจิตของพี่สบายดวงจิตของพี่สบายถึงเป็นกระต่ายไหมจันก็ยอมซ้อมเมื่อไรสิโดนเมื่อไรสิล้นจ้องจันทร์บนฟ้ากระต่ายยังปรารถนากระต่ายยังปรารถนาวันไหนจันทราจะหล่นลงพื้นดิน
อยากฟ้อนนำ
ไม่สิ้นชีวิตละขอพรต่อไป แม้มันจะไม่สมความหวัง กุหลาบแดงเจ้าเอ๋ยขอเจ้าจงฟัง วันไหนขอช่างเจ้าจงคืนมา
อื้อฮือ
ขึ้นมาบ้านเฮือนสันมอนเก่าคือเห็นหน้าเจ้าคือเขาอย่ารอให้คิดพอละคนส่งเด้อนางให้คิดพอละคนส่งเด้อนางเขาจะมั่งมันใช่ให้ส่งคืนเด้อน้องให้ส่งคืนเด้อนางน้อง
<chuckles> โอ้ สุดยอดมากสุดยอดมากเลยค่ะ
ขอบคุณครับดำนะ
โอ้ เพิ่นมีพรสวรรค์เนาะ จั่งใดจั่งสิเกิดมาเสียงดีคือเพิ่นฮึ <laughs>
ผมก็บ่รู้คือกัน
อาค่ะ เอฟ ซี เด้อ ผู้ใดเบิ่งเด้อค่ะเด้อ คอมเมนต์มาให้กำลังใจน้องๆทีมงาน น้องๆก็อยากมาโชว์ฝีมือ โชว์ผลงานเพื่อสิเข้าตากรรมการ บ่ว่าสิเป็นทั้ง เอฟ ซี หรือว่าผู้ใดสนใจนะคะ เพลงนี้ถ้าเกิดว่ามีคนติดต่อมาซื้อนี่ ที่พากันแต่งนี่สิขายอยู่บ่หรือว่าอยากร้องเอง
อยาก
สมมุติเดะนี่ สมมุติเดะนี่
อยากถ่ายทอด
อยากถ่ายทอด
ออกไปเองครับ เพราะว่ามันเป็นก้นบึ้งทั้งความรู้สึกของคนคนนี้เลยนะครับ
ด้วยตัวเอง อืม ถ้าเป็นไปได้นะคะ
ครับ มันเป็น
ครับผม
ที่แต่งมามันก็ออกจากความรู้สึกของเจ้าของนะครับก็เลยอยากก็เราอะร้องได้แบบอาจสิบ่เต็มที่แต่ว่ามันออกมาจากความรู้สึกของเจ้าของก็อยาก
อืม อืม
อยากถ่ายทอดด้วยด้วยตนเองครับผม
ตัวเองเนาะอืม ค่ะ เนาะค่ะ ก็ฝากน้องๆให้เด้อ น้องใส น้องติ๊กนะคะ เข้าไปติดตามได้ทางช่อง YouTube อิหยังบอก เอฟ ซี จักเทื่อแหน่
ผมต้องดงบังเดอะซีรีส์ครับผมช่องยูทูบนะครับ
แล้ว เฟซบุ๊กล่ะคะ
เฟซบุ๊กก็ติ๊กนพรัตน์ครับผม
ไมค์ทองคำเก้านะคะเนาะ วันที่สาม
ครับ
ยี่สี่ ยี่ห้า เดี๋ยวนี่ละ มีจากมือนึงนี่ละ สามมือเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ครับ
ส่วนน้องใสนะคะ
สวัสดีครับ ส่วนช่องของผมครับผม ช่อง YouTube เป็นช่องบ่าวบ้านกระโสบ แล้วก็เพจทาง Facebook นะครับผม บ่าวบ้านกระโสบเหมือนกันถ้าเป็น Facebook ส่วนตัวก็เป็นมรกตบำรุงพันธ์ครับ
อืม
เป็นภาษาอังกฤษแล้วกันนะครับผม
อืมอืมค่ะ
ครับผม ฝากติดตามนำเด้อครับ
ที่จริง
แรงบันดาลใจเพลงไอ้เหลืออีกบ่ไกลครับผม มื้อนั้นมาได้มีสัญญาสัญอิหยังกับอ้ายสาธิตเนาะครับ ได้มาหาเพิ่นในปีที่แล้ว
อ๋อ เคยมาหาเราแล้วแม่นบ่
ครับผม ได้ ได้นั่งกินข้าวกินปลานำกัน แล้วก็ได้สัญญาว่า เออ ผมสิแต่งเพลงให้อ้ายเด้อ จั่งซี้นะครับ บัดนี้ผมก็เลยแต่งเพลงให้เพิ่น
อืม
มันระยะเวลามันผ่านมาหนึ่งปีเนาะครับ บ่มี
อ๋อ
ไอเดียในการแต่งเพลง ผมก็เลยจากเพลงหนึ่งก็เลยแต่งให้สองเพลง เทิงเขียนซีรีส์ เทิงเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่มาให้เบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
อ๋อ
อยากเอามามอบเป็นของขวัญปีใหม่ให้เพิ่น พอตอนกลับบ้านผมก็เลยมีแรงบันดาลใจขี่รถออกจากทุ่งนามือปราบนี่ ผมแต่งฮอดเรือนจบเพลง
แต่งจนจบเพลงเลยอะ
ครับ คิดไปนำนะครับ เพลงไอ้อิหยังเกาะล่ะ เหลืออีกบ่ไกลนี่ครับ
อ๋อ เพลงนี้แม่นบ่
แม่นครับ
ตั้งใจให้อ้ายสาธิตเลยแม่นบ่นี่ หรือหรือว่าอ๋อ
บ่แม่นครับไอ้
อ๋อ นี่ต่างหาก
เพลงที่ให้เพิ่นก็ต่างหากครับสองเพลง
อื
แต่ว่าเพลงนี้แต่งได้หลังจากที่กำลังขี่รถเมือนะครับ
ม
ฮอดบ้านผมก็จด
อ๋อ อ๋อ เพลงนี้เลยแม่นบ่
ไว้เลย ครับผมเพลงที่ผมร้องว่างหั้นครับผม
อืม ครับ
แล้วก็อีกหลายหลายเพลง <chuckles>
แต่งไว้หลายอยู่
อย่างอย่างเช่นแม่นครับ อย่างเช่น
อืม
ควายในคอกใจแหน่ แล้วก็ไอ้ อิหยังเกาะล่ะ ฉากสุดท้ายที่อ้ายบ่เคยลืม โอ้ หลายเพลงครับผม
อืม
วาเลนไทน์ที่อ้ายเจ็บ ลาแล้วเมืองชล
อืม
คนบ่มีค่า โอ้ย หลายเพลงครับผม
อืม
หลายมาก ครับ มันเป็นความสุข
สุดท้ายคืออะไรเจ็บ
ของคนที่มักและได้เฮ็ดแล้วกันนะครับ
อืม แม่น แม่นอยู่
ถามว่าหวังบ่ก็หวัง <laughs> แม่นครับ
คน คนที่เขาชอบเขาก็ชอบจริง ๆ เนาะ
ขอแค่ได้อยู่กับมันครับแต่ละมื้อ
สุดท้ายคืออะไรเจ็บ
อือ ๆ จ้ะ
ยามเห็นฟีดแบ็กจาก เอฟ ซี มาเนาะครับว่า เออ ม่วนจั่งซี้ เรามีกำลังใจแบบเพิ่มขึ้นแบบนับบ่ถ้วนเลยนะครับ
อืม
มีแต่อยากเฮ็ดอยากเฮ็ดไปอะครับผม
อืม อืม
บางเทื่อก็มีท้ออยู่ แต่มันก็ถอยบ่ได้คือว่าล่ะครับ
คนมันมักเนาะ
แม่นครับผม
นี่คือความในใจของ
ครับ
นักร้อง เขาเรียกว่าศิลปินดีกว่าเนาะ ศิลปินนะ เขาต้องเรียกว่าศิลปินนะ
ศิลปินบ่ครับ
เออ ความในใจของศิลปิน ถึงเราบ่ได้โด่งดัง แต่ แต่ในความรู้สึกเราเป็นศิลปินน่ะ
ครับขอแค่ได้เฮ็ดมัน
เออ แม่น
ก็มีความสุขแล้ว
อืม เนาะค่ะ อะ ลองเบิ่ง ลองติดตาม ลองว่ากันว่ามันสิเป็นจั่งใด ก็เดี๋ยว เดี๋ยวคลิปนี้เปิดไปก่อนเนาะ
ครับผม
เอฟ ซี สิว่าจั่งใดก็ค่อยว่ากันอีกเทื่อหนึ่ง
แล้วแต่เอฟ
<laughs> ค่ะ
ซี ล่ะ <chuckles>
แล้วแต่ เอฟ ซี
ให้ เอฟ ซี เป็นคนตัดสิน
ครับ
นี่ไอ้จอนนี่จักเลาอยู่บ้านบ่อยู่บ้านเนาะค่ะเนาะ สงสัยน้องๆเข้าไปหาเลาบ่เห็นหั้นใดดอก ก็เลยแวะเข้ามาหาลิน ยังไงก็ฝาก เอฟ ซี นะคะ คอมเมนต์มาช่วยกัน สิพิจารณาว่าจั่งใด แล้วลินก็เอาให้มาเบิ่งก่อน บ่ทันได้ตัดสินใจดอก ตัวลินน่ะ ตัดสินใจบ่ทันได้ได้ เดี๋ยวคุยกันเบิ่งก่อน แต่ว่าน้องๆเสียงดีอะ ฝากแหน่ ฝากอิหยังให้ เอฟ ซี แหน่ ฝากว่าจั่งใด
ฝากติดตามผลงานเลยครับ ดงบัง เดอะซีรีส์ครับ
อืม จ้ะ
แล้วก็ผลงานเพลงทุกเพลงนะครับ กลั่นออกมาจากใจเนาะ แล้วถ้ามีโอกาสได้เฮ็ดก็สิมีผลงานออกมาอีกหลายหลายผลงานครับผม
เดี๋ยว เดี๋ยวเด้อให้พี่ถามก่อน น้อง น้องใสเฮ็ด ปกติเฮ็ดงานอยู่ไสคะ
แต่กี้ผมเฮ็ดงานอยู่ชลบุรีครับ
ตอนนี้ล่ะคะ
มักทางเพลงหลาย ลาออกมาแล้วครับสองปี มาเฮ็ดเพลง มาเฮ็ดอยู่บ้านนะครับ เป็นบ่าวไทบ้าน
เป็นบ่าวไทบ้านอ๋อ
บ่มีงานเฮ็ดครับตอนนี้
ก็คือว่าได้
บ่มีงานเฮ็ดเลย
อ๋อ ไม่ได้มีงานประจำ
ครับผม ก็เฮ็ดเพลง
แล้วเราบ่บ่ไปสมัครนำร้านอิหยังในอันนั้นบ่ ร้านร้องพงร้องเพลงหมูกะทอกหมูกระทะ
ถ้าเป็นร้านอาหารเพิ่นจะมีแบบเขาเอิ้นว่านักร้องขาประจำอยู่แล้ว
ร้านอาหาร
ฟิกซ์เฉพาะร้านเฉพาะร้านนะครับ
อ๋อ
ถ้าเขาบ่ออกเราก็บ่ได้เข้าจั่งซี้นะครับผม
แม่นอยู่ เพราะว่าตอนนี้ก็เทิงโควิดนำ ร้านอาหารมันก็ไม่สามารถเปิดได้อีกนะ
แม่นครับ
เพราะว่าเศรษฐกิจก็บ่ดี โควิดอีกต่างหาก เขาก็
แม่นครับ
แทบจะไม่มีใครออกเลยนะ
ก็เลยมาจับกีตาร์แต่งเพลง เฮ็ดในสิ่งที่เจ้าของมักเนาะ <chuckles>
อืม แล้ว แล้วน้องติ๊กล่ะคะ ตอนนี้เฮ็ด
ครับผม ผมก็ฝากติดตามนะครับ ไมค์ทองคำเก้านะครับผม ก็ช่วยส่งกำลังใจเชียร์เนาะครับเนาะ ตอนนี้เข้ารอบ หกสิบ คนสุดท้ายนะครับผม เดี๋ยวสิเป็นจั่งใดก็รอเพิ่นอีกทางหนึ่งนะครับว่าสิ
เรานี่สิได้ผ่านเข้ารอบไปถึงเท่าใด แต่ว่าในใจผมนี่อยากเฮ็ดให้มันถึงที่สุด ในความคิดก็อยากได้พู้นล่ะ เข้าสี่คนสุดท้ายพู้นนะครับเนาะ
เนาะ พู้นล่ะเนาะ พู้นล่ะเนาะ
ครับ แต่ว่ามันก็แล้วแต่บุญ แล้วแต่มีความสามารถนี่บ่พอเดะครับ มันต้องเอาดวงเข้าวัดนำครับผม
แม่น แม่น
ก็จั่งใดก็ฝากเชียร์แหน่เด้อครับ ไมค์ทองคำเก้าครับผม รอบหกสิบคนครับ
จ้า เอาค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนส่ำนี้เนาะ เอามาฝาก แต่เผื่อจั่งใดเดี๋ยวรินติดตามข่าวให้อีกนะคะเนาะ ถ้าน้อง น้องติ๊กได้เข้ารอบ เดี๋ยวรินจะเข้าไปสัมภาษณ์แล้วกัน ค่ะ ฝากใน ในห้างอัน อัน อันเสี่ยปุ๊นำเด้อค่ะเด้อ พิจารณาเบิ่งน้องๆให้เด้อ
ครับผม
จ้า <laughs> สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า